ครับพบกับช่องเว็บ110i พาเที่ยวนะครับเดี๋ยวครับพามาชม การสร้างสะพานนะครับอลังการงานสร้างนะครับ บอกเลยนะครับนะครับ โอ้ครับถนนสวนกันเลยครับ นี่นะครับ สวนกันเลยนะครับนะครับ เดินกันเลยนะครับอลังการงานสร้างเลยนะครับ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นทางรถไฟพร้อมนะครับข้างล่างครับ เอ๊นี่ก็ตั้งแต่อาจจะเป็นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ ไม่รู้ว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหนนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับเหมือนกันนะครับ นะครับ โอ้ยรถไฟนะครับ รถไฟความเร็วสูงนะครับ สุดยอดเลยนะครับ สุดยอดในการสร้าง นี่นะครับโอ้เป็นทางรถไฟความเร็วสูงเลยนะครับนะครับ มาแล้วนะครับ โอ้อลังการงานสร้างเลยนะครับนะครับ ผมไปด้วยกันเลยนะครับ โอ้นะครับไปไกลนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทางกลับรถนะครับ ตรงนี้นะครับรถไฟกำลังมาครับรถไฟกำลังมาแล้วครับ นี่นะครับงามขนาดนะครับ เอาจบคลิปตรงนี้เลยครับสวัสดีครับ